สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ
มาถือให้ อันนี้ก็จะกดแล้ววันนี้ลุงกดแล้วเนาะ นี่ลุงฟื้นก็เอาลงนะคะ เป็นชั้น
สามอันเด้
สามหรือสอง
สาม มาขึ้นแยกขึ้นคือสาม
สองนะ สองอันละก็อันที่เป็นสั้นไม้ต่างหากกัน ถ้าสั้นไม้น่ะสามสั้นไม้ที่ผนังอ่ะสาม
นี่สาม
เอออันนั้นสาม ดีที่ฝนไม่ตกนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นชั้นไม้นะสาม นี่นะทุกคนที่เป็นอันนี้คือติดผนังนะคะ ทุกคนมันจะมีไอฉากที่ตั้งบนกำแพงอยู่ แต่เดี๋ยวให้เข้ามาติดอีกทีหนึ่ง นี่ลุงฟื้นก็เอาลง ฮะบักกะบกผู้ใดบาดนี่ ผู้ใดพาบักกะบกแถวนี้บาดนี่ โอ้ บรรดาผู้เฒ่ามาพอดีว่าลุง ความกว้างมันได้ไหม ความกว้างมันได้เนาะได้แหละพอดีพอดี ตั้ง
เอออันนี้พอดี
เฮ้ยพอดีข้างๆพอดีเออ เรียบร้อยนะคะเอาไว้จัดระเบียบของการวางของนะคะ ของทีมช่างค่ะทุกคนเนี่ย ภาพมันก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ แต่เราเอาแบบยาวนะ ไม้เราแบบยาวมันจะมีหลายแบบ แบบไม้สั้นแบบไม้ยาวก็มีเราเอาแบบยาวนะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เลย แต่ลุงฟื้นก็ขนอีกค่ะทุกคน เป็นฉากเหมือนที่ลุงฟื้น หยิบมานะคะ นี่ฉากก็สามอัน ฉากก็สามอันเรียบร้อย อันนี้จะไม่ย้อนแสง
เปิดแล้วบ่
ยังอีกไหน สั้นสองสั้นเลยพ่อใหญ่เอ้ย <laughs> เออ สั้นใหญ่สองสั้น นั่นล่ะ จะไหวอยู่บ่ เอาไว้ว่าสันมา พ่อฟื้นบอกไหวทุกคนนี่ตัวนี้สองชั้นนะ สามชั้นหนึ่งตะกร้านะข้างล่างแบบนี้นะคะ ทุกคน ลุงฟื้นก็แบกไป ก็เหลืออีกอันหนึ่งนะคะ ทุกคน เนี่ยชั้นมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เหลืออีกอันหนึ่ง ที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ห้องลูกชายนะคะทุกคน ห้องลูกชายต้องไปประกอบเอาอีกทีหนึ่ง อันนั้นก็ของล็อกกี้เลโก้ อีกอันหนึ่ง ห้อย คันสิมาซอยไว้ไว้ได้เบิดได้อันเดียวแล้วนี่ เห็นไหม เหลืออันเดียวแล้ว แล้วมาช่วยมาฟื้นอ่ะ โอ้ อันนั้นน่ะ แล้วบดแห้งแล้ว โอ้
เอาหามคนละส่วน
หามคนละส่วน มีเวลาต้องค่อยหาจังหวะมาประกอบ แล้วก็ อ้าว แล้วเหยียบดอกไม้ไม่ใช่ดาพุ่นเหรอ
เข้าไปในโลด
เข้าไปข้างในเลย
ข้างใน
ในห้อง อ้าว
โอ้
เพราะฉันจะนำมาเอาไว้เก็บของให้ช่าง
โอ้ ครับผม
นี่เวลาจะมาประกอบ
ครับ เอาโบะตั้งทางนั้นโบะ มันเอาทางนั้นลง
ทางไหนก็ได้
บ่
นี่เรียบร้อย
เยี่ยม
นี่ นี่แนวเขา นี่แนวเขา
อ๋อ
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว
อ๋อ ครับผม
เบิดแล้ว มันอยู่เฮือน มันอยู่เฮือน
อ๋อ
ยังอยู่ที่บ้าน แล้วคนลงที่ห้อง แล้วเราบ่ฟ้านะ
อัน คือสิแล้วล่ะ เพราะตอนผมเบิ่งเรือแผ่นนึงน้อยๆ
ครับ มาตอนเจ้าเซาเบิ่งเลยซะ
ตอนเซาเบิ่งไงคือสิแล้วแล้ว
ว่า โอ้
พูดนั่งก็จอดอยู่พุ่น
หาข่อยอยู่หัวมันนอน
เออ
คือว่าเบอร์ 10
ฝนแอร์แล้วก็ขึ้นสูงแล้วนะคะ โอ้ มันขึ้นไปสองเท่า ลูกรับปุ๋ยไปสองเท่า มันเกยน้ำใช่ไหม
คักมันบ่
ช่างแอร์มาขยับขึ้นให้นะคะทุกคน โอเป้ มาขนของแม่กันมาตกแต่งห้องเลย
อันนี้คือ
เอาของมาตกแต่งห้องอะไร เปิดประตู
อันเนี้ยกล้องหน่อยดิ
เปิดเลย มันซื้อของมาตกแต่งห้องแล้ว
แปะบ่อยู่ไหนฮะ
ไม่เห็นคลิปว่าชื่อปื้มฟ้าแล้วแล้วว่าซั่นว่า ถ้ามาแปะมามืดไป ไป ไป ป่าผู้เฒ่า บ้าโทษป่าผู้เฒ่า
เอาดิ
นี่คือโต๊ะเล็กนะคะทุกคน
เอาดิ เอามาชมเลยให้กันเลย
มันฮ้อนแดดเนี่ย เราขับรถมาเมื่อยน่ะ บ้าสมุนเลยนะ
โอ้ เปิดแล้วเนาะ
โอ้ เอามาใส่หัวเตียงนะคะ เล็กๆนะคะทุกคน
ซื้อโลด
เอาก็ผิดห้อง พูดห้อง
เอาไปละ นี่มันคนเข้าไป
เออ แม่น
เอาถุงห่อมันยังมันจะเปื้อนได้จังใดอันนี้นะ เอาเถอะ
แม่ไอ้
โอ้ย สถานได้แล้วมันฮ้อนแดด ปวดโพดว่าเฮ็ดแล้วแล้วมันยังไม่แล้วอยู่บ่ เขาหอกแต่ห้อง ป๊าด สมุนนี่ เสร็จแล้วบ่ ทาสีบ่บาดนี่
คืออันเพราะอันนี้มันบ่มีเบอร์ 10 มีเหรอเนาะ คือบ่เห็นเห็น
บ่
9 10 12
เห็นก็ซื้อของมา ค่อยว่าบ่ซื้อที่นอนมานำพร้อมมัน
บ่มี11นะ
ก็เห็นว่าฝ่าให้เร็วๆ
10แล้วก็12
เขาล่ำแล้วบอก
ฮะ
ไม่ขอคิด
บอกถ้าไม่ทั่วอยู่ นี่ค่ะทุกคนหัวเตียงเราเล็กๆนะคะทุกคนน่ารักน่ารัก
ได้ทั่ว
มันบ่มีเฮียมันบ่มี
ก็เป็นชั้นนะคะ
โอ้ยเร็วๆเนี่ยก่อน
ย่างไปเอ้ยเต็มห้องคนละไป เต็มกระบะหนึ่งคนคนมาน่ะ
วันอาทิตย์โยโยโยมันหลุดมือไว้ได้ไอ้
มันสื่อมาเธอเน็ตฟุตบอล เน็ตฟุตบอลเนี่ยก็สื่ออ๋อฟุตบอลก็ไปไฟแล้ว ซื้อมาแล้วเน็ตครบ บ้านนี่ก็จะมีคลิปเฮ็ด ใหญ่เขาบ้านแต่มาใส่หลวงพ่อคูณ แล้วมันคูณบ้าน แล้วบ้าน นี่ตรงนี้นะมันไม่ได้สี ตั้งแต่รถเท่า ตามลงใต้ค่าชาวบ้านพร้อม ตามพร้อมได้ค่าชาวบ้านพร้อม
วันนี้นักก
เออชาวบ้านก็ตั้งไว้ที่มัน เจเรียนบ้านกันนี่คืนพอนะ โอ้เปียกแล้วบ่นี่ มันจางว่าเนี่ยเพิ่นเฮ็ดยังเปียกแล้วเนี่ยฝนก็ตกก็ได้
ว่าลงคลิปวันเว้ย
อ๋อแล้วแล้วบ่แล้วบ่แล้ว เร็วๆนะทางในทางใน ท่าน
ครับผม
ไอ้เน็ต
ว่า
เน็ตตะกร้อกับเน็ตฟุตบอลน่ะ เอาไว้บนห้องลุงเลยข้างบน แต่ว่าอาหารสองแสบเอาไว้ในห้องครัว
มันสิบ่ออกบ่หวาน
ฮะ ลุงพันธุ์ว่าพี่ก็ได้หาเจ้าของเขาไปก็ได้
ผมยันเพิ่นออกนะ
เออ
มาขนมนี่ไอ้ผมเอามาฝากนี่กินวัดปีนี่เนาะ มันสิออกสิออก มันสิเล่นออกนะ
ชาวบ้านเนี่ยมีเรื่องชาวบ้านเยอะ เหรอ มาถ้าลงมาไปก่อน มาหากันมา กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว โอ้เคยกินกะกินก้อยมาได้เคยน่ะ โอ้ ผมเป็นคนคนเป็นคนคนกินเนี่ยเขากินได้นะ
เอาอยู่ในถุงนั้นเดชะไม่หยังนะ
ยัง
อยู่ในถุงนะ
สลายเด้อบ่
บ่อยู่ในถุงกันอันนั้นนะอย่างคือ เป็นต้มเป็นหยังสนุกวะ
เออร้านซื้อให้กินแต่ว่าเขาบ่กินต้มใครกินต้มกับกินลาบกันนะ
เอาไอ้
ยืนอะไรอยู่ไหนเรื่องเพิ่งแต่ว่าตอนนี้ไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่ ใส่น้ำสดน้ำ
ต่อนี่คือมาเดี๋ยว เอาไปค้นหา
โอ้ เนี่ยนอนได้ว่าทั้งเครื่อง
เฮ้ย
ธรรมดา
มีอะไรเพื่อนพัน
โอ้ยชี้เอ้ยชี้ชี้
อะไร
โอ้ย เห็นดัง
ป้าเขาก็ผูกแทนนั่นย่างดีแต่ว่าเพื่อน
เห็นดัง
แล้วไหนถ้วยก๋วยเตี๋ยวล่ะ
เห็นดังก็จอดอยู่บนล่ะ ออม ออมกับลาบ มันจะไปนั่นเนี่ย แต่ว่าเอาไว้ละ เอาไว้นี่ก่อน
แต่ถ้ามันเป็น มันก็บ่เป็น มันเป็นนี่เด้
ยังครับ เพราะว่า
คักเลย บ้าน
วันนี้นะ
ครับผม
อันนี้เอาไปไว้อยู่โรงครัวแล้วลุง
จากบ้านนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว เอาไปนะจี้ เอาไปไว้นั่นแหละ
โอ้ย ดีเลย โอ้ย คน
ก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าซื้อก๋วยเตี๋ยว
บ่แม่น ลาบก้อย สิกินบ่ กินมื้อแลง
เอาขนมมาให้นี่
เอาไปส่งน้ำก่อน
ขนม
โอ้ย เอาไป อันนี้นะของสองแสบ เอาไปห้อง
ฮะ
ขนมสองแสบ
บ่
เออ ไม่ใช่ของคนนะ ของ
บ่
สองแสบ
ยังบ่
เอ้า
บ่ได้เบิ่งนะ บ่ทันได้หมุนเนี่ยนี่ มันลอยอยู่นี่ มาลอง
ไหน ยุ่งได้เหรอ
เพราะว่าตอนไปวัดไปเพื่อว่า 20 เซนนี่ มันลงมา ขนาดคนนี้ เอาใส่มาสิเป็นถอนฟัน ก็บอกว่าบ่ปวดแล้วก็แล้วตัว
ใช่ครับมัน ตอนนี้มันก็ดีขึ้นแล้วครับป้า
โอ้ยกี่ตัวเอาได้เลยบวมปานนั้นเนาะ
แต่ไม่อยากให้มันปวดอีก
ถอนมาขึ้นเลย ถอนเลย ถอนออกให้หมด
ขอแข้งซ้ายเต็ม
เบิด แข้งใส่นะ
เนี่ยน่ะยืมมันแจยืมแจเลื่อนมันน่ะ กำลังออกเลยแจเลื่อนมันน่ะ
ไม่ออกนี่เอาเพราะว่านี่ออกด้วยเอาโคนออกด้วย
โอ้นี่ดูแจเลื่อนแกดิเท่าแขนนี่ เอ้าแล้วก็ปวดหนักใคร มีสักวัน อย่านะอย่านะ
มืดลักถอดไฟแช็ก
เจ้ายิงข่อยออกมาข้างนอก
โอ้โหอยู่แต่น่ะมันหาไม่เห็นน่ะตอนที่แมวยาสูบอ่ะ
มาจ่อไฟน้ำตัว
เอา ไฟแช็กมานำ
มาจ่อไฟน้ำตัว
ได้แจ็คเจ้าผมหลับเมืองเขา
มาจ่อไฟน้ำบ่
แมนอยู่
แม่มือใหม่พุ่นละนะ
เออมือนี้มาว่าทาน พวกผมเขาก็มาแต่อันนี้
มาแต่สกลด้วยกัน
เนี่ยฟังด่วนมากเลยเด้อดูนี่ น้ำท่วมเพิ่นว่า
โอ้ย
น้ำท่วมแอร์เพิ่น
แล้ว
พวกผมก็มาเลย